สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม J Isuzu หนองเรือครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตการใช้งานนะครับ Step Sensor นะครับ3 step นะครับผม โดยวิธีการใช้นะครับ ก็จะมี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกคือ กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับ ที่กุญแจนะครับ keyless กดค้างไว้นะครับ มันก็จะเปิดให้นะ วิธีการนะครับ กดเปิดค้างไว้นะครับ กด เห็นไหมครับ ก็จะเปิด ต้องระวังนิดนึงนะครับ เซ็นเซอร์ถอยประมาณนี้ก็ได้ครับ ให้เซ็นเซอร์ไม่โดนเรานะ ก็จะเปิดนะครับ เปิดปิดเรียบร้อยนะครับ ก็กดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ และประหยัดแรงที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับ Step Sensor นะครับ วิธีการ Step Sensor 30 เซนนะครับ ห่างจากเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ข้างรถตัวนี้ 2 ฝั่งเพื่อชี้มาที่เรานะครับ มันจะได้ยินเสียงหนึ่งปี๊บนะครับ เราค่อยถอย อย่าลืมล็อกรถไว้ด้วยนะครับถ้าเราไม่ล็อกมันก็ไม่เปิดให้เรานะครับ วิธีการเราจะเข้าด้านข้างก็ได้นะครับ แล้วก็ถอยนะครับ เหมือนทำความเคารพครับ ได้ยินเสียงปี๊บแล้วก็ถอย นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเปิดให้นะครับ สะดวกสบายนะครับ กรณีใช้นะครับ ใช้เมื่อเราถือของที่หนักนะครับ แล้วเราไม่มีมือเปิดนะครับ เราก็ใช้วิธีการ Step Sensor นะครับ เดินเข้ามาที่เซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ระบบจับขาหรือว่ามีเราอยู่นะครับ เราจะถอยออกด้านข้างนะครับ สมมุติเราจอดในห้างที่เป็นเสาตรงนี้แคบเอาไว้นะครับ ใช้ในยามจำเป็นนะครับ กรณีนะฮะ เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ เพื่อปิดเซ็นเซอร์ วิธีการปิดก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ แล้วก็ถอย ได้ยินเสียงปิ๊บถอยเร็วๆนะฮะ ครับ ก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราโดนเซ็นเซอร์นะครับ มันก็จะปิดให้เราแบบนี้นะครับ แบบปิดปึ๊บ สนิทนะครับ ทีนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่านะครับ วิธีเปิดฝาส่วนกรณีที่ใช้ก็คือ จะเป็นกรณีที่เราพาแฟนตัวเล็กเท่านี้พาลูกก็ได้นะครับ อาจจะ เปิดไม่อยากให้เขาเอื้อมมือนะครับ เวลาเอื้อมมือมาปิดสวิตช์ตรงนี้มันยากนะเขาอาจจะไม่มีกุญแจ เพราะเราถือกุญแจแล้วเปิด เวลาเราใช้นะครับ เราก็กดแค่ปลดล็อกเนาะจากระยะไกลให้คนที่แบบเดินมาเอาของที่รถของเราอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นลูกใช้ลูกหรือว่าใช้นักเรียนไปเอาอย่างนี้นะครับพอจะเห็นภาพก็ใช่ไหมครับ เราใช้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำ Step Sensor เหมือนเดิมครับ ครับ เปิดนะครับปึ๊บ เปิดเรียบร้อยนะครับด้วย Step Sensor ครับวิธีการนะครับ ทีนี้จะมาสอนการตั้งค่านะครับ กรณีพาคนที่ตัวเล็กมานะครับ อาจจะพาแฟนพาลูกมาเขาอาจจะเอื้อมมือไม่ถึงนึกสภาพเหมือนใช้นักเรียนมาปิดนี้ เอื้อมไม่ถึงนะครับ ไม่รู้จะปิดยังไงเหมือนกัน หรือเราจะ เราวิธีตั้งนะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มปิดเนี่ยค้างไว้5 วิให้มันดังปี๊บนะครับ แล้วก็เอาเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ ให้มันค้างไว้ปี๊บนะครับ โอเคนะครับ ได้ระดับแล้วเราก็ปิดไว้นะครับ มันจะ restart นะครับ เมื่อมันจะ reset ระบบนะครับ เมื่อเราปิดฝาก่อนนะครับ แล้วเปิดใหม่อีกครั้งนะครับ ก็กด เปิดนะครับ กดเปิดนะครับ เพื่อสาธิตมันก็จะเปิดแค่ระดับที่เรานะครับเซตค่าไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็เซตไว้แค่นี้ มันก็เปิดแค่นี้นะครับ วิธีการ reset นะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ5 วินะครับ ให้มันมีเสียงปี๊บหนึ่งปี๊บนะครับ แล้วก็ให้มีเสียงติ๊ดๆก่อนนะครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ ทีนี้ก็จะ reset เมื่อเราปิดเปิดใหม่มันก็จะ กางเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ เรากดปิดครับผม จากนั้นก็กดเปิดครับ เปิดดูนะครับผม step ไม่ยากครับ เปิดขึ้นมานะครับปุ๊บตัวนี้นะครับ ก็จะเปิดอ้าแบบสุดเลยครับ เป็นไงครับ สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับ เปิดปิดด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าลืม กดเปิดตัวนี้ไว้นะครับสองตัวนี้นะไม่งั้นไอ้ Step Sensor เราก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้จะเปิดระบบแอร์หลังนะครับ เป่าลมไปยังแอร์นะครับ กรณีถามว่าทำไมแอร์หลังไม่มีลมนะครับ เรากดปุ่มตัวนี้นะครับ เพื่อให้มีลม เหมือนมีพัดลมนะครับ เป่าออกมาให้มันเย็นขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับแอร์หลังนะครับสองตัวนี้ ตัวนี้นะครับขออธิบายด้านในนะครับ ผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับโหมดนะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีกล้อง 360 นะครับ ก็เป็น RS ตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มเปิดกล้อง 360 นะครับ กล้อง 360 องศารอบคันนะครับ โดยสามารถปรับตั้งค่าหน้าจอดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังนะครับ ดูแคบดูกว้างได้สบายๆนะครับ ผม ดูได้หลาย step มากนะครับ ตัวนี้ปุ่มรับสายวางสายนะครับ เรียก Google Assistant นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นการเซตค่าต่างๆ ที่พวงมาลัยนะครับ วิธีเซตนะครับ กดปุ่มโหมดนะครับ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะมีค่าต่างๆ ตรงเข็มไมล์นะครับ ที่เราตั้งตรงนี้ว่าเรา เช่นเราจะตั้งว่าน้ำมันเท่านี้วิ่งได้กี่กิโลเมตร เวลาหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เราก็วิธีการเลือกนะครับโหมดเราก็กดข้ามอันนี้ก่อนหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับ กดตรงจุดนะครับก็คือปุ่มตกลงนะครับเซตค่านะครับโอเคนะครับ โดยมันก็จะมีปุ่มปิดเซ็นเซอร์เหมือนกันครับถ้าเราอยากปิดเซ็นเซอร์เราก็มาสามารถ กดตรงโหมดนี้ได้นะครับแล้วก็สั่งปิดทั้งหมดตรงหน้าจอได้นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ ตัวนี้นะครับมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้านนะครับสำหรับเปิดไฟสว่างออโต้นะครับเปิดไฟสูงอัตโนมัติตอนกลางคืนนะครับใช้ในกรณีที่แบบเราขับรถ ในตอนกลางคืนที่แบบมืดๆนะครับเมื่อมีรถสวนเลนมานะครับไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟต่ำให้นะครับ และพอรถผ่านไปนะครับมันก็จะเปิดสูงกลับมาให้เรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปโฟกัสกับจุดสายตาต่างๆนะครับเราก็จะใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับโดยไม่ต้องเหนื่อยออก และไม่ละสายตาจากถนนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับ auto brake hold นะครับตัวนี้นะครับใช้ในกรณีที่เราแบบขับรถ อยู่ทางที่ติดมากนะครับแล้วเรานะครับ เมื่อยล้านะครับแล้วไปเหยียบเบรกบ่อยๆนะครับเราขี้เกียจเหยียบนะครับเราอยากให้มันเบรกให้แบบ ผ่านไปนิดเดียวมันเบรกให้นะครับกรณีนี้เราใช้ auto brake hold นะครับทันทีเราแตะคันเร่งมันก็จะพาเราไปนะครับแล้วเราพอเรายกคันเร่งนะครับมันก็จะ เบรกให้เราอัตโนมัตินะครับในปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มเบรกมืออัตโนมัตินะครับเราเมื่อเราเหยียบคันเร่งมันก็จะพาเราไปนะครับใช้งานสะดวกสบายผ่านไฟแดงก็สะดวกสบายนะครับ ใช้ควบคู่กับเซ็นเซอร์นะครับของตัวรถนะครับเช่นเรากำหนดค่าตามรถคันหน้าเท่านี้เท่านี้นะครับ เมื่อมีรถคันหน้าใช้ความเร็วเท่าไหร่เราก็จะตามที่ความเร็วเท่านั้นนะครับผม ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปเหยียบเบรกบ่อยให้ เหนื่อยล้าหรือว่าเหยียบคันเร่งนะครับแต่ก็เติมให้มันนิดนึงนะครับให้รู้ว่าเรายังอยู่บนรถนะ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์นะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับผม มี paddle shift ให้นะครับตัวนี้นะครับที่พวงมาลัยนะครับ paddle shift ก็คือเลื่อนเกียร์มาเกียร์ drive นะครับแล้วก็ตบมาทางขวานะครับมันจะเพิ่ม paddle shift ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับพัดลม dual zone ซ้ายขวาสมมุติว่าเรานะครับเป็นคนขี้ร้อนนะครับเราก็เปิดเย็นๆนะครับแฟนอาจจะหนาวอย่างนี้ก็เปิดอ่อนๆให้อย่างนี้นะครับด้านหลังก็เปิดแยกได้นะครับมีคนด้านหลังเราหรือว่าจะปิดด้านหลังกรณีที่เราแบบขับอยู่ด้านหน้าแค่คนเดียวนะเราไม่อยากเสียความเย็นไปเราก็ อัดมาที่ด้านหน้าหาเราอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับผมที่จุดบุหรี่นะครับก็เป็น USB Type C แล้วนะครับผมตัวนี้ ใช้งานสะดวกสบายนะครับระบบต่างๆมันแจ้งเตือนตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับตัวชาร์จให้นะครับตัวนี้เป็น5โวลต์3แอมป์นะครับหรือ15วัตต์นะครับในการชาร์จนะครับ ก็จะตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็น Type C นะครับในรุ่นสำหรับปี 2024 นะครับแต่ก่อนก็จะเป็น USB Type A นะครับ70วัตต์นะครับตัวนี้เป็น15แล้วนะครับผมเร็วขึ้นนิดนึงครับ ก็ยังไม่มีไวเลสให้เหมือนเดิมนะครับผมทุกท่านนะ เบาะนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน two-tone นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีไฟห้องโดยสารนะครับที่แบบแยกกันนะมีทั้งหลังและก็หน้านะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นกว้างขวางนะครับเราสามารถนำที่นอนมาใส่นอนสบายๆได้เลยพับตอนหน้าพับไอ ตัวนี้เบาะตรงกลางไปลงไปอีกก็ได้นะครับเพื่อใส่ที่นอนแบบยาวๆให้ลูกเรานอนสบายๆนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟด้านข้างมาให้นะครับกรณีเวลาเรามาเก็บของในห้างเนี่ยมันมืดนะครับก็เปิดตัวนี้ไว้ได้นะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆให้เสร็จสรรพโดยวิธีการนะครับ นะครับโดยวิธีการนะครับเราก็เนี่ยครับมันจะมีเชือกนะครับเราดึงเชือกตัวนี้นะ เชือกที่อยู่ด้านหลังนะครับตรงเบาะนี่นะครับดึงขึ้นมาเพื่อกางเบาะนะครับปึ๊บ กางเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ดึงเหมือนกันนะครับผมกางนะครับผม แล้วกดดึงอีกครั้งนะครับเพื่อ ดึงนะครับเพื่อปิดดันอย่างนี้ปิดนะครับนี่ง่ายดายนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ก็ปิดพับไปนะครับเรียบสนิทให้เราใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเราใช้เสร็จแล้วเราอยากจะกางเพื่อความสวยงามต่อนะครับแล้วก็กางแล้วก็กดแปะเทปหนามเตยปิดเอาไว้นะครับ เราก็ดึงขึ้นมานะครับดึง วิธีการเปิดครับเราต้องดึงให้มันมีสลักมันถึงจะปลดล็อกนะครับเพื่อให้เราดึงกลับมาได้ ตัวนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นที่ไว้สำหรับเก็บเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับการสาธิตการใช้งานนะครับในเรื่องของ Step Sensor อย่างนี้นะครับมีแพทอัตโนมัตินะครับ สนใจนะครับติดต่อนะครับ 0994094213 ครับ ID Line นะครับ j.co115 นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด follow ให้กับผมนะครับ J Isuzu หนองเรือนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วพบกันนะครับ